ดราก้อนนะครับ วิ่งแสนหกนะครับ ไมล์แท้เลยครับ รถสวยมากครับคันนี้ ล้อเวลนะขอบสิบแปดยางใหม่นะครับ ยางปีเอ็ด เพิ่งใส่มาเลยครับ เครื่องเสียงเพราะมาก เครื่องเงียบมากครับ แม็กไลเนอร์สวยๆเลยครับ ของแท้นะ ของดราก้อนแท้เลย เครื่องสามพันเทอร์โบนะครับ ครับ ท้าย หน้าตาเดิมหมดแล้วคันนี้ ลอนกระบะสวยๆครับ เจ้าของไม่ได้บรรทุกหนักเลย สีรอบคันสวยนะครับ ล้อสวยๆยางใหม่ๆครับ ยางไม่กี่เดือนครับ ยางเพิ่งใหม่หมดเลย ล้อก็ใหม่ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในสภาพสวยมากครับ เบาะไม่มีทรุดเลยนะครับ ไมล์เดิมเลยนะครับ แสนหกแท้นะครับ รับประกันเลยว่าไมล์แท้แน่นอนนะครับ ดูจากคอนโซลข้างในก็รู้ครับ แอร์ครับ ไม่มีแตกหักนะครับ เบาะเดิมๆเลยเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีไม่ได้นั่งเลย คือหลังคาสวยเลยนะครับ โอ้หัวเกียร์ครับ ดูพวงมาลัยครับ รถพวงมาลัยเดิมแท้เลยนะครับ ดูพวงมาลัยก็รู้ว่าใช้เยอะไม่เยอะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มองข้างปรับไฟฟ้า แอร์เย็นเลยนะครับ เพลงเพราะนะครับ เครื่องเดินเงียบมากนะครับ เครื่องดีมากคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับ พอดัง เดิมหมดแล้วคันนี้ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ หม้อน้ำเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ เจ้าของเดิมก็จอดแบบนี้เปลี่ยนหม้อน้ำให้ใหม่ ท่อยางเปลี่ยนให้ใหม่หมดครับสองตัวนี้ เพจเดิมหน้าตาเดิมหมดเลยคันนี้ ไม่มีไอออกนะครับ เครื่องดีมากคันนี้ เครื่องเดินเงียบๆเลย สวยๆเลยครับ ดูรถวังเจ้าจังหวัดตากนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับคุณครับ